สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้พอดีทำธุระเสร็จกำลังขับกลับบ้านนะครับ ก็เลยยกเนื้อหาหนึ่งขึ้นมาคุยกัน เป็นปัญหาโลกแตกของชาว suzuki เลยนะครับผม หรือเป็นเฉพาะเจ้ารุ่น 750 หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับผม แต่เป็นปัญหาโลกแตกของเจ้ารุ่นนี้เลย เกี่ยวกับโค้ดนะครับที่ชอบขึ้นกันเป็นกันประจำคือโค้ด F1 หรือ F1 นะครับ หรือเขาเรียกกันว่า FI อะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายคร่าวๆให้ฟังกันนะครับผมว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรนะครับ ตามข้อมูลที่ได้ไปหามานะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าเนื้อหากันนะครับผม ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ อาจจะกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันแล้วยังไง เดี๋ยวมาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับผม โอเค หลักๆเลยเนี่ย ที่ผมสังเกตคือเจ้าซู 750 นะครับผม ที่ผมไปนั่งหาข้อมูลมานะ คนส่วนมากที่ชอบเป็นกันคือ ขึ้นโค้ดนะครับผม FI F1 F1 อะไรพวกนี้นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะ ซึ่งมันมีปัญหาถึงขั้นว่าบางคนทำให้สตาร์ทเครื่องไม่ได้เลยนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าเกิดจากอะไร บางคนก็เอาไปให้ศูนย์จิ้มลบค่าทิ้ง แต่ทีนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับผมได้หาข้อมูลมาจากทางของเมืองนอกของเมืองไทย ของทางหลายๆประเทศนะครับผมว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ หลักๆเลยคือถ้าขึ้นโค้ด F1 ผมขอเรียก F1 แล้วกันนะ โค้ด F1 มันคือการ Error ซึ่งเป็นโค้ดเกี่ยวกับ Error เกี่ยวกับระบบเชื้อเพลิงนะครับผม แต่ระบบเชื้อเพลิงเนี่ย มันรวมไปเยอะมากๆเลย เชื้อเพลิงทั้ง หัวฉีด เซ็นเซอร์ต่างๆ วาล์ว CVT อะไรทั้งหลายแหล่นะครับผม ทั้งวาล์วจ่ายน้ำมัน ลูกลอยห้องเครื่อง ระดับความชื้นในห้องเครื่อง ความชื้นภายในท่อไอเสียตรงเซ็นเซอร์นะครับ หรือระดับน้ำมัน ไม่เหมาะสม หัวฉีดตัน หลักๆจะเกิดจากระบบเชื้อเพลิงล้วนๆเลยนะครับผม ซึ่งที่ผมเจอมาที่ผมสังเกตมานะครับ ที่พี่ๆคนไทยหรือเพื่อนๆเขาเจอกันอะ หลักๆคือผมสำหรับผมเองอะผมไม่เคยเจอเลย รถผมไม่เคยขึ้นโค้ด F1 เลยนะครับ จนมีครั้งหนึ่งที่ล้มแปะไป แล้วเหมือนด้วยความเอียง มันเอียงแล้วเหมือนน้ำมันมัน ไม่ได้เขาเรียกว่าไงครับผมมันไม่ได้สมดุลภายในถังอะเนาะ รถมันเสียหลักสมดุลมันไปครับผมเลยทำให้ไฟโชว์ขึ้นมา ทำให้โค้ดขึ้นนะครับ แต่ที่ผมสังเกตคือพี่ๆบางคนที่เขาเป็นกันเนี่ยได้อ่านนะส่วนมากอ่านไม่ค่อยได้สอบถามอะไรใครเท่าไหร่นะครับ จะเกิดจากชนิดของน้ำมัน เพราะผมไม่เคยเจอเลยตั้งแต่ซื้อรถมาปี 17 นะผมเป็นรุ่นบุกเบิกเลยด้วยซ้ำที่ 50 คันแรกอะครับผม ไม่เคยเจอโค้ด F1 ขึ้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวในการใช้งานนะ ในการใช้งานในชีวิตประจำวัน ผมเติมแต่ 95 นะครับโซฮอล์95 หรือเบนซิน 95 ล้วนๆ ไม่เคยเจอปัญหานี้นะครับผม แล้วก็ส่วนมากที่จะเจอกันผมจะเห็นก็คือเติม E20 หรือว่าเติม 91 นะครับเพราะว่า อันนี้ผมไม่ทราบข้อมูลนะหากใครพี่ๆคนไหนมีข้อมูลที่แน่นๆอ่ะลองบอกผมหน่อยก็ได้นะครับผม ผมรู้มาแค่ว่า 91 เนี่ยชอบทำให้หัวฉีดตันผมไม่รู้จริงไม่จริงนะถ้าผิดพลาดยังไงผมขออภัยนะครับผม แต่ด้วยส่วนตัวเองแล้วอ่ะ ผมเติมแต่ 95 เนาะเพราะผมมั่นใจว่ามันดีกว่า เพราะไม่งั้นทำไมในสนามแข่งเขาถึงไม่เติม E20 E85 มาแข่งกันนะเนาะ อันนี้ในมุมมองของผมเนาะ เขาเติมออกเทน 99 ออกเทน 100 กันด้วยซ้ำนะครับบางสนามออกเทน 97 อะไรพวกนี้นะครับ แต่เมืองไทยมีแค่ออกเทน 95 เนาะ แต่นี้แล้วแต่สะดวกนะครับผม บางทีอาจจะทำให้หัวฉีดตันหรือว่าเขม่าไปเกาะอะไรตามพวกลูกสูบหรืออะไรมากจนเกินไปนะครับผม มันเป็นระบบเชื้อเพลิงรวมถึงพวกน้ำมันเครื่องด้วย บางคนในน้ำมันเครื่องไม่ได้มาตรฐานหรือว่า เบอร์ไม่ตรงนะครับผม อันนี้ผมไม่มั่นใจนะเรื่องน้ำมันเครื่องแต่ที่ผมหาอ่านมาหลักๆจะคือระบบเชื้อเพลิงเกี่ยวกับพวก น้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมนะครับผมพวกเบนซินโซฮอล์นะ หรือเพื่อนๆมีความรู้ความเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้าโค้ดเจ้าปัญหาตัวนี้ลองคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมว่า เจอมาแล้วรู้สาเหตุมาจากอะไรบ้างเพราะมันมีทั้งเซ็นเซอร์น้ำมันวาล์วน้ำมันหัวฉีด หัวจ่ายลูกลอยอะไรมันมีปัญหาเป็นไปได้หมดเลยครับผมที่จะทำให้เจ้าโค้ดตัวนี้มันโชว์ แต่ที่มันเป็นปัญหาที่น่าเบื่อที่สุดที่ผมเคยเจอเคยอ่านเจอนะครับผมก็คือ ทุกคนบอกว่ามันจะทำให้สตาร์ทเครื่องไม่ติดนะ แต่ส่วนตัวผมยังไม่เคยเจอนะก็เลยยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่า มันเป็นสาเหตุจากอะไรนะครับผม แต่ถ้าไว้ว่าอนาคตมันเป็นจริงๆแล้วเจอกับตัวเองผมจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับ เพราะที่ผมเคยเจอคือตอนนั้นผมล้มแปะเนาะแล้วล้มแปะลงไปใน น้ำ ตอนนั้นน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมปุ๊บแล้วพอดีมันล้มลงไป พอดีไหลพอดีกำลังจะออกตัวจากฟุตบาทนะครับผมแล้วพื้นมันหายเนาะ แต่ตอนยกขึ้นมาไฟ F1 มันขึ้นแล้วผมสตาร์ทแต่ผมสตาร์ทติดนะ แล้วโค้ดมันก็หายไป ผมก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรอาจจะเกิดจากความชื้นน้ำที่เข้าไปในท่อ แล้วมันไหลเข้าไปถึงห้องเครื่องหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะหลังจากวันนั้นมาผมก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งหมดถ่ายของเหลวทิ้งหมดเลยนะครับผม แล้วก็เติมเข้าไปใหม่ ฝัดชิงเครื่องยนต์ให้เรียบร้อยเลยนะครับตอนนั้นที่รู้ว่า จมลงไปในน้ำเนาะ <laughs> หรือหากเพื่อนๆมองว่า 95 มันแพงเกินไปเติม 91 เติม 20 ผมอาจจะแนะนำเป็นพวก น้ำยาล้างหัวฉีดของเครื่องยนต์นะครับผม อาจจะลองช่วยดูก็ได้นะ เพราะผมเติม 95 เติมโซฮอล์95 จริงๆผมก็ยังคอยเติมน้ำยาล้างหัวฉีดเข้าไปนะครับ เติมทุกๆ 3,000 โล 4,000 โล 5,000 โล แล้วแต่สะดวกเลยครับผม แล้วแต่ยี่ห้อที่ชอบนะ แต่ของผมจะเติมทุกๆครั้งหลังจากผมถ่ายน้ำมันเครื่อง และน้ำมันรถใกล้หมดเนาะ แล้วก็ไปเติม แล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไป หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่ผมเคยใช้ก็คือ น้ำมันของบางแบรนด์นะครับผม เขาจะมีส่วนผสมที่จะช่วยล้างหัวฉีดอยู่แล้วเนาะ อย่างปั๊มดาวเขาก็จะมีอยู่แล้วนะครับในสูตรของเขา ก็นานๆอาจจะเข้าไปเติมสักรอบนึง หรือใครลงทุนหน่อยก็เติมโกเพียวๆไปเลยก็ได้ครับผม ผมชอบนะแรงดิ แต่แพง หลังๆก็เติมแค่โซฮอล์นะครับ แต่ปั๊มดาวค่อนข้างหายากเนาะ พี่เสือก็ไม่อยู่แล้ว พี่หอยก็แพงเกิน <laughs> อันนี้คร่าวๆที่ผมหาสรุปข้อมูลมาให้นะครับ ลองไปเช็คพวกเกี่ยวกับระบบเชื้อเพลิงดูทั้งหมดเลยครับ คนที่เป็นบ่อยๆ ลองเปลี่ยนชนิดน้ำมันที่เติม ลองเปลี่ยนปั๊มที่เติมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มันอาจจะช่วยได้เนาะ ลองเติมน้ำยาล้างหัวฉีดหรืออะไรพวกนี้ดูนะครับ เพราะบางทีหัวฉีดมันตัน เซ็นเซอร์มันอ่านว่ามันตันปุ๊บ ไฟก็ขึ้น สตาร์ทไม่ติด มันส่งผลทุกอย่างเลยนะครับผม ซึ่งผมก็ยังงงๆนะ บางคนบอกว่าก็ไปให้ศูนย์จุ๊บ เสียบเข้าคอมแล้วล้างค่าออกก็หาย ผมก็งงแล้วมันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ มันเหมือนแก้ที่ปลายเหตุก็คือล้างค่าให้รถสตาร์ทติดได้แล้วก็ไปต่อ แต่ใช้งานไปสักพักก็เดี๋ยวก็เป็นขึ้นมาใหม่ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ หรือว่าใครที่เคยไปลบค่าแล้วแล้วก็หายไม่เป็นอีกเลย ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ ของชาว suzuki นะครับผม ก็เลยงงๆนะครับ เพราะว่าเป็นโค้ดปัญหาโลกแตกจริงๆ ว่าทำไมมันชอบเป็นกันนะครับ สำหรับเจ้ารุ่นนี้ โอเค ผมไม่ทราบนะครับ ผมสามารถให้ความรู้ข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหน หากไม่เพียงพอยังไงผมขออภัยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือข้อมูลไม่ถูกต้องยังไงผมต้องขอโทษด้วยนะครับผม แต่ถ้าใครมีข้อมูลที่ถูกต้องอะไรยังไงคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เพื่อเป็นความรู้ให้เพื่อนๆกันนะ วันนี้ยังไงผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรกัน เดี๋ยวมารอดูกันนะ ผมเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมกันนะครับ กับขอศึกษาวิธีทำสักครู่นะครับผม เพราะต้องรื้อรถอีกแล้ว <laughs> ผมเป็นคนที่ชอบรื้อรถเองนะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีอ่ะ ก็ทำแบบมันได้ไปเรื่อยๆเนาะ แล้วเราก็จะได้รู้ด้วยว่ามันถอดยังไง ใส่ยังไง มีน็อตอะไรตรงไหนบ้าง เพราะบางทีถ้าเราให้ไปข้างนอกทำอ่ะ บางทีเขาก็ถอดมาเขาใส่มา บางทีเราไม่ได้ดูเนาะ เขาใส่ให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่รู้ บางคนขับกลับมาชิ้นส่วนหายยังมีก็มีนะครับ น็อตหายก็มี ผมก็เลยงงๆเหมือนกันว่าแบบ ก็เลยพยายามศึกษาทำด้วยตัวเองเนาะ อันไหนถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะทำเองได้ก็ทำเองนะครับ แต่ที่ผมยังไม่ค่อยกล้าทำเลยเกี่ยวกับระบบเบรก <laughs> แต่เดี๋ยวไว้จะลองฝึกทำเองนะครับผม ระบบเบรกผมกลัวมันเบรกไม่อยู่ <laughs> เสียว ใครที่ชอบทำรถเองเหมือนผมบ้างลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาดูผมได้ไม่นานผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ หรือใครที่กดติดตามกันแล้วผมขอบคุณมากๆเลย แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับผม ไว้จะลองหาคลิปสาระหรือคลิปไร้สาระอะไรมาพูดคุยกับเพื่อนๆตลอดให้ได้นะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวไปฟังเพลงกันดีกว่านะครับผมระหว่างผมขับเข้าบ้านเนาะ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
And on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go.